ครับสวัสดีนะครับวันคลิปต่อจากเพื่อที่เราก็คือเครื่องมันดับนะ ก็ขอโทษนะครับนี่สมสร้างพระปางดินแบบไม่ง่ายนะครับ เดินหน้าปกคลิปก็เลยนะ จะสร้างในวัดใหม่ หรือว่าในช่ำแท้
แมวต้มอันใบเตยจังไดแมวคือบ่อัน
สวยงาม
มันสิอุ่นหามันหยังนี่แม่มันเย็นจิตตัว
นั่นสินะกันครับ ตะกี้นะครับผมได้ทำการสร้างหกครับ ผมทำไปครับทุกคน ผมทำหกครับหกแล้วก็ จะได้ห้านะเขาบอกว่าห้า แล้วก็ต้องทำพื้นไปหกนะครับ ก็ขอโทษจริงๆนะ สามความสูงพร้อมนะครับ เนี่ยครับอุปกรณ์ทุกคนก็เตรียมมาเลยนะครับ น่าจะทำได้เลยนะครับ สามนะครับ นี่ครับผมมองว่า ด้านข้างทางจะเป็นยังไง ตามผมนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นแบบนี้นะ ให้สร้างนะครับถือว่าเก่งนะครับ เสียงมาขอโทษ ถ้าในแบบไม่ใช่อย่างนี้ก็ขอโทษนะครับอันนี้ผมตามใจนะครับ ถ้าคุณตามก็ไม่ได้ไปได้นะ ต้องหูนะครับ
ต้มจืด
ต้มจืดต้มจืด ต้มจืดต้มจืดน้ำมัน
ต้มจืดอันนั้นบ่ออม ต้มจืดอันขาวปีบ่ออม
นอนแก่
ต้มจืดขาวปีแม่นแซ่บแม่
สูง3บล็อกโอเค ชึบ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 รัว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 ไปเลย ต่อมาครับวางบันไดฮะ stair เวนควอต ปึ๊บ
นะทุกคนเขาก็จะทำตาม
ฐานผมจะทำไม่ละเอียดมากนะครับ ก็ไปดัดแปลงกันได้นะจ๊ะ
นะครับทุกคน
นี่ก็คว่ำไปเลย อันนี้ฐานแบบพื้นฐานก่อน
นี่
โอเค
ตัวฉัน ตัวถัง อันนี้ทำเด็ดปลานะครับผมทำเด็ดปลา
ก็วางไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ลากไปเลยโอเคปึ๊บ ปึ๊บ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 
อิหยังมันหยัง
เสร็จไปหนึ่ง
หางกุ้ง
เรียบร้อย
เสียงมันดังก็ขอโทษด้วยนะครับ
ในส่วนของที่เป็นพระพุทธรูปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนตรงนี้กันตรงนี้จะเป็นรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นแล้ว นะครับผมจะเอาตรงนี้ด้วยกันเป็นหลัก ชึบ
ต้มจืดเฮ็ดตัวมันต้มจืด
เว้นตรงนี้ชึบ ให้เราทำงี้ครับ
เฮ็ดอันเป็นดอกนี่ไงก้อนเฮ็ดเข็มหัน
อ๋ออันนั้นนะ
อืม
มัน
ต้มจืดแล้วเฮียมยาไข่เลยเอาห่อหนึ่งสองห่อก็พอตัว
มีไข่ ไม่รู้แล้วมาขายตัว
มันบ่อืดดอกเห็ดเข็มมันบ่
ดูฮะ
ลงมันกินไปน้ำ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เตยนี่
ปึ๊บปึ๊บ
ต้องทำความรู้
เตยแก้วน้ำไป
เห็นไหมจะคือส่วนเท้าขององค์พระ
ที่เราไปเทพื้นนั่นเปิดให้แม่นะไป
ทำนี้ครับ
ไปเทพื้นนั่นหม้อเด้อ
โอเคต่อมาครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ละเอียดมากขึ้นนะครับ
เออเทเปิดหม้อขึ้นเทแล้วก็กดสวิตช์
ก็คือเราจะทำในส่วนที่เป็นอย่างนี้ดูนะ1 2 นะครับ
นะครับคน1 2 1
ปูมาเลยอย่างนี้
กด
นี่เราจะทำขดลงไป
กดลงไปนะทุกคน กดลง
กดเข้าไป ฮะกดเข้าไป
ตรงจะเป็นส่วนละเอียดนะ
อย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นพระยืนนะครับ
ทำสัญลักษณ์ โอ๊ย
โอเคเข้าใจตรงกัน
สัญลักษณ์ไป
แล้วก็ต่อมาอีกบล็อกนึงตรงนี้จะเป็นเหมือน
นี่นะครับคุณแล้วเราก็ทำกัน นี่นะ แล้วองค์ท่านก็จะใหญ่หน่อยเส้นนึง
สบงจีวรแบบพลิ้วหน่อยนะฮะ
แล้วครับ
ปึ๊บปึ๊บมาในส่วนนี้ต่อ ตรงนี้ก็เราจะเว้นไว้นะครับเรามาในส่วนตรงนี้ อันนี้คือทำเพื่อให้มันเกิดดูแบบเขาเรียกว่ามีมิตินะครับ
นี่ครับทุกคน
ปึ๊บ นะครับ เอาเดี๋ยวทำผิดขยับเข้าไปอีกฮะ ขยับมาตรงนี้นิดนึงเอาถูกกันนี่ว่า มาต่อในส่วนตรงนี้ ทำให้เท่ากันครับสองด้าน นี้ก็วางขึ้นไปเลย ตอนนี้กี่บล็อกละ ปึ๊บหาเข้ามา1 2 3 4
1 2 3 4 1 2 3 4
5
5
2 3 4 5 6ก็ได้นะฮะแล้วแต่
อีหยัง
แล้วแต่ อันนี้มันก็ เขาเรียกว่า มันก็จะแบบว่าแล้วแต่ใครจะดัดแปลงนะครับมันต้องใส่รายละเอียดเองนะครับบางจุดนะครับ แล้วแต่คนอยากจะใส่ อย่างตรงเนี้ย ท่านก็ต้องแปลงเอาเองนะครับ
ทำแบบละเอียดนะครับ
3
1 2 3 2 3
4เนี่ยเราก็ต้องใส่ขึ้นไปหลั่นขึ้นไป ตามรอยที่เราไอ้นี่ไว้ เห็นไหมครับ
ทำรถที่เราทำเอาไว้นะครับคือมัน อ๋อนี่ละเบื้องอ่ะ
มันก็จะเป็นแบบนี้ ชึบ ซ้อนมาข้างหลัง
สนามหลังนะ
ใครทำไม่ได้ต้องรันไปดูใหม่นะฮะรันดูข้างหลัง ใหม่ ชึบ แพทเทิร์น ก็จะดิ้นได้ไม่เป็นไร โอเคละ ตอนนี้ในส่วนของตรงนี้มั่ง ชึบชึบ
เดี๋ยว อะไรนะ
มาข้างหลังข้างหลัง
ดันดับลูกนะ
ไม่ได้ต้องรันไปดูใหม่นะฮะรันดูข้างหลังใหม่ ชึบ แพทเทิร์นก็จะดิ้นได้ไม่เป็นไร โอเคละ ตอนนี้ในส่วนของตรงนี้มั่ง ชึบชึบ
แล้ว
นะครับ ปึ๊บ
แบบนี้มาก็ให้มาทั้งแป้งผสมสำเร็จ มีไข่นกกระทา ไส้กรอก หมูรวน ไส้ครีม แล้วก็ไส้เผือก อันนี้ชิ้นแรกนะคะ ลองทำเป็นไส้ไข่หมูสับค่ะ โรยพริกไทยแล้วก็หยอดแม็กกี้ด้วย 1 ชุดทำได้ประมาณ 30 ชิ้นเลยนะคะ อันนี้ต่อไปเป็นไส้หวาน ลองทำเป็นชิ้นเล็กๆดูค่ะ มันก็ทำสนุกแล้วก็ไม่ยากเลย
ถึงไหนแล้วถึงนี่แล้ว
ไส้กรอกหมูสับด้วย แล้วก็อันนี้ไส้เผือกค่ะ
ปึ๊บ
เสร็จแล้ว
ถึงไหนแล้วถึงนี่แล้ว
วันนี้รับบทเป็น
เดี๋ยวมันจะมีประมาณ3ชั้นนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ
ไม่รู้
ปึ๊บปึ๊บนี่
ผมจำไม่ได้แล้ว2 3
ปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็โปะข้างหลังครับ อุดไปเลยข้างหลัง
ไปเลยนะครับด้านหลัง จะอุดด้านหลังไว้หมดนะฮะมันเหมือน มันรายละเอียดดีเดียวมันดีกว่านี้ ใครจะปลุก พี่เขาก็นะ
จะเป็นทรงแบบนี้
โอเค
นะครับ ต่อมา ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ
ตรงกลางเลยใช่ไหม
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ
2 3มันได้3แล้วหัก ชึบ ชึบเดี๋ยวผมขอปรับก่อนนะฮะ มาต่อกันเลยครับ ถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ โอเคมา ปึ๊บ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  ต่อขึ้นไปอีกครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ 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 ตึ๊บตึ๊บ ทุกคนทำไม่ได้ คุณปิดรถเน็ตผม ผมมาที่ด้านเนี่ย เป็นเน็ตครับปั้น
โทรศัพท์เปิดแบต
สำหรับนักท่องเที่ยวบางส่วนที่เที่ยวครบ 14 วัน และมีความประสงค์เดินทางไปนอกพื้นที่ ทางททท.ภูเก็ตปรับแผนจัดเตรียมรถบัสและรถตู้ในโครงการ รวมทั้งสายการบินนกแอร์ที่อยู่ระหว่างการขออนุญาตจำนวน
จบครับคุณนี้
3 เที่ยวบินเป็นกรณีพิเศษไว้รองรับแล้วค่ะ ส่วนที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก
งั้นผมก็ สอนแบบ
7 คนจากคลัสเตอร์สถานบันเทิง
สไตล์ผมแล้วกันนะ
6 คน และจากโครงการสมุยพลัสโมเดล
ว่ามันจบแล้ว
1 คน ซึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเดินหน้าคัดกรองเชิงรุกในชุมชนเพื่อเร่งควบคุมโรค
มันจบแล้วทุกคน
คาดว่าใช้เวลาไม่เกิน 1 สัปดาห์ตัวเลขจะลดลง
มันจบแล้ ว
ล่าสุดมีนักท่องเที่ยวสมุยพลัสโมเดลในกลุ่มโซนยุโรปแจ้งชะลอการเดินทางนะคะ เพราะเมื่อมาท่องเที่ยวแล้วกลับไปจะต้องถูกกักตัวอีก 14 วัน จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้งดการเดินทางมาในช่วงนี้ค่ะ
ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยก็เรียกร้องให้เด็กอายุตั้งแต่ 12 ขวบขึ้นไปที่มีโรคประจำตัวเสี่ยงกับการเกิดโรครุนแรงได้ถ้าติดโควิด -19 ให้ได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์อย่างเร่งด่วนนะครับ อย่างไรก็ตามในเด็กทั่วไปที่แข็งแรงดีนั้นแพทย์ยังไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีนครับ สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมามีเด็กติดเชื้อไปแล้ว 43,695 คน
เราไว้แล้วกันมาบ้านเลยสมัครเลย
แต่เป็นเด็กกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัว
จึงขึ้นหน้าก่อนนะครับ
และตั้งแต่วันที่
ว่าเดี๋ยวมันหายก่อน
1 ธันวาคมปีที่แล้วถึงวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา
เดี๋ยวมันหายนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วค่อยมาค่อยเจอกันนะครับ
มีเด็กอายุต่ำกว่า 6 ขวบติดเชื้อ 13,444 คน
กับ
อาการรุนแรง 790
เสียใจจังเลย